ตอนที่เธอเหงาเธอไม่ได้อยู่กับเขาอยากให้ ดี เอ็ม มา ฉันพร้อมเสมอพร้อมจะเจอเจอกับเธอไม่จำเป็นต้องลีลา รู้ตัวบ้างไหมทุกนาทีที่ได้อยู่ข้างเธอมันมีค่า เลิกกันไปแล้วแต่ว่าในตอนที่รักกันมันก็ดีนะโอ้โอ้ ฉันกับเธอนั้นรู้แก่ใจดี แค่ไม่อยากให้เราต้องมาลืมกันไปและฉันก็ไม่ยอมไม่เสียเธอไปประมาณได้ไหมถ้าหากว่าเธอลำบากเห็นอยู่กับเขาก็มีแต่เจ็บเปล่าๆถ้ามันไม่ไหวจะทนทำไมต้องเจ็บเท่าไรเธอถึงจะพอโอ้ คือมันไม่ใช่มันทำอย่างงี้กับเธอไม่ได้มันนอกใจเธอมาตั้งกี่ทีแต่เธอก็ปล่อยมันไปง่ายๆเธอทนทำไมอ่ะเธอนี้เป็นคนยังไงอ่ะรู้ว่าฉันก็ร้ายแต่อย่างงี้มันก็ไม่ใช่เธอเทียบกับฉันมันยังไม่ไกลอ่ะไอ้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยแค่อยากจะบอกว่าคิดถึงเธอ ทำไมจำเป็นต้องพูดอะไรถ้าเกิดว่าเธอไม่คิดถึงเลยตอนที่เธอเหงาเธอไม่ได้อยู่กับเขาอยากให้ ดี เอ็ม มา ฉันพร้อมเสมอพร้อมจะเจอเจอกับเธอไม่จำเป็นต้องลีลา รู้ตัวบ้างไหมทุกนาทีที่ได้อยู่ข้างเธอมันมีค่า เลิกกันไปแล้วแต่ว่าในตอนที่รักกันมันก็ดีนะโอ้โอ้ ฉันกับเธอนั้นรู้แก่ใจดี แค่ไม่อยากให้เราต้องมาลืมกันไปและฉันก็ไม่ยอมไม่เสียเธอไปอยากนอนกอดเธอนานๆก็มันคิดถึงวันวานภาพเธอกับควันจางๆแค่คิดถึงเธอกันมาไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น Let me let me know ท่านต้องการฉัน just let me know yeah money ก็จะลงกระฟันอย่างท้องแถมยังมีโลเลย Let me let me know ดีไปด้วยกันเธอพร้อม let's go นะ Let me show you how to like I like you baby ไอ้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยแค่อยากจะบอกว่าคิดถึงเธอ ทำไมจำเป็นต้องพูดอะไรถ้าเกิดว่าเธอไม่คิดถึงเลยตอนที่เธอเหงาเธอไม่ได้อยู่กับเขาอยากให้ ดี เอ็ม มา ฉันพร้อมเสมอพร้อมจะเจอเจอกับเธอไม่จำเป็นต้องลีลา รู้ตัวบ้างไหมทุกนาทีที่ได้อยู่ข้างเธอมันมีค่า เลิกกันไปแล้วแต่ว่าในตอนที่รักกันมันก็ดีนะโอ้โอ้ ฉันกับเธอนั้นรู้แก่ใจดี แค่ไม่อยากให้เราต้องมาลืมกันไปและฉันก็ไม่ยอมไม่เสียเธอไป